สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 12 ถึง 17 นะครับผมให้หัวข้อว่าสิ่งที่ขัดขวางการนมัสการนะครับผมจะอ่าน 2 ข้อนะครับข้อ 12 13 บอกว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้าทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้นทรงคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงินกับทั้งคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสียพระองค์ตรัสกับเขาว่ามีพระวจนะเขียนไว้ว่านิเวศของเราเขาเรียกว่าเป็นนิเวศการอธิษฐานแต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจรในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับกำลังเสด็จเข้าไปในนิเวศของพระเจ้าและก็จัดการพวกที่ขายของในนิเวศของพระเจ้าที่นิเวศเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานเป็นนิเวศแห่งการนมัสการพระเจ้าถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่ขัดขวางทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยนะครับอยู่ในนิเวศของพระเจ้าแต่ไม่ได้นมัสการพระเจ้าหลายครั้งครับเรามาที่คริสตจักรเราก็นมัสการพระเจ้าแต่กลับไม่ได้นมัสการหลายครั้งพระคัมภีร์ได้พูดถึงเราทั้งหลายเป็นนิเวศของพระเจ้าเหมือนกันเราเองนั้นกลับไม่ได้นมัสการพระเจ้ามันเป็นเหตุผลอย่างน้อย3ประการครับอันที่1ก็คือความไม่เข้าใจในพระประสงค์ในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงไปบริเวณพระวิหารคำว่าบริเวณพระวิหารเนี่ยนะครับมันมี2ชั้นด้วยกันที่เป็นชั้นใหญ่ๆบริเวณลานชั้นนอกเป็นคนต่างชาตินะครับที่จะเข้าไปเพื่ออธิษฐานที่นั่นแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีคนยิวจากที่ต่างๆมาในเทศกาลปัสกาเยอะพวกเขาก็เลยเอาอนุญาตให้เอาของเนี่ยนะครับมาตั้งบริเวณนั้นเพื่อจะเป็นที่จะขายของเพื่อจะให้เป็นความสะดวกกับชาวยิวส่วนใหญ่แล้วก็สำหรับคนต่างชาติเช่นเดียวกันนะครับได้ซื้อของเพื่อจะเข้าไปนมัสการพระเจ้าได้อีกประการหนึ่งเงินที่ใช้ในพระวิหารเนี่ยนะครับที่เป็นเงินเสียภาษีพระวิหารเนี่ยจะต้องใช้เป็นเชเคนดังนั้นเองพวกเขาไม่สามารถเอาเงินต่างชาติเนี่ยมาสำหรับเสียภาษีพระวิหารได้ดังนั้นเองก็เลยอำนวยความสะดวกให้แต่มันหารู้ไหมว่าในบริเวณพระวิหารนั้นเขาไว้เพื่อนมัสการดังนั้นเองเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ขัดขวางการนมัสการก็คือความไม่เข้าใจถามว่าพวกเขาคิดดีไหมคิดในแง่บวกพวกเขาคิดดีคิดดีก็คืออำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกกับใครครับกับชาวยิวกับพิธีกรรมทางศาสนาแต่ไม่ได้เข้าใจเป้าหมายสูงสุดของการนมัสการหลายครั้งนะครับเราเองนั้นพลาดจากการที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะเราชอบในเรื่องที่เราชอบเท่านั้นสิ่งที่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ชอบขอพระองค์เจ้าโปรดนำพาเรานะครับบางเรื่องที่ชอบอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใช่ขอพระเจ้าให้เราเองเป็นคนมีความเข้าใจว่าพระเจ้าทรงประสงค์อะไรจากเรานั่นคือประการที่1นะครับความไม่เข้าใจของพวกเขาอันที่2ความต้องการทำตามใจประสงค์ของเขาแน่นอนว่าการขายของไม่ใช่เรื่องบาปแต่ปัญหาก็คือเวลานั้นไปทำลายความสงบและไปทำลายเป้าหมายของการนมัสการมันก็เลยเป็นการทำตามใจของพวกเขาเองแน่นอนว่าการที่พวกเขาเองนั้นนำของมาขายนั้นเบื้องหลังต้องมีแน่นอนครับปุโรหิตน่าจะเป็น คนที่วิ่งเต้นเรื่องเหล่านี้พวกเขาอาจจะได้มีผลประโยชน์ด้วยดังนั้นเองสิ่งที่พวกเขาทำเขาทำตามใจตัวเองมองในแง่บวกว่าการทำตามใจของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นการอำนวยความสะดวกสบายแต่ขอโทษนะครับมันผิดเป้าหมายเมื่อผิดเป้าหมายการทำตามใจประสงค์ก็ผิดไปด้วยดังนั้นเองนะครับสิ่งที่ขัดขวางการนมัสการตอนนี้ก็คือการทำตามใจของเขาเองพระเจ้าต้องการให้เราเป็นนิเวศของพระองค์เป็นนิเวศที่ทำตามพระประสงค์ไม่ใช่ทำตามใจของเราสิ่งที่3คือความขัดเคืองในใจถ้าเราไปการอ่านในข้อที่14ถึงข้อที่17เราจะรู้ว่าพอคนเหล่านั้นถูกไล่ออกจากพระวิหารผมอ่านข้อ14ข้อเดียวนะครับคนตาบอดคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหารพอพวกนี้ถูกขับไล่ออกไปคนตาบอดคนง่อยก็ได้เข้ามาเพื่อรับการรักษาและพวกเขาเห็นอัศจรรย์เขายกย่องพระองค์กันแต่พวกปุโรหิตก็ขัดขวางนะครับแล้วบอกว่าไม่ได้ยินเหรอสิ่งที่เขากำลังร้องขึ้นมาพระเยซูบอกว่าได้ยินแล้วต่อให้คนเหล่านี้ไม่ส่งเสียงเด็กก็จะส่งเสียงสรรเสริญพระเจ้าเองในจุดนี้เนี่ยนะครับพวกเขาขัดเคืองใจวันนี้เหมือนกันครับพระคัมภีร์เตือนบอกว่าถ้าเรายังโกรธพี่น้องอยู่เอาเครื่องบูชามาไว้ที่แท่นบูชาแล้วให้กลับไปคืนดีก่อนแล้วจึงมาถวายเครื่องบูชาเพราะความขัดเคืองเป็นตัวอันตรายกับการนมัสการพระเจ้าวันนี้ผมพูด3ประการนะครับสิ่งที่ขัดขวางการนมัสการ1ความไม่เข้าใจพระประสงค์2ความต้องการตามใจประสงค์อันที่3ความขัดเคืองในใจประสงค์ขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะไม่เอาตัวเองเป็นหลักพระเจ้าเมตตาครับ